นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับเชิญนั่งก่อน ก็นะครับ EP นี้ก็สวัสดีนักเรียนที่อยู่กรุ๊ป B ที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็นักเรียนกรุ๊ป A นะที่เรียน onsite อยู่ที่โรงเรียน นะครับเราก็จะเรียนควบคู่กันไปแบบนี้นะครับทุกวิชานะบางวิชาก็จะมีงานบางวิชาก็จะไม่มีงานอย่างเช่นวิชาครูวันนี้นะครับใน EP ที่4นะจะเป็นการทบทวน3 EP แรกที่เราเรียนกันไปในเดือนที่แล้วที่เรียนออนไลน์ไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะไม่มีงานนะแต่ว่าเป็นการทบทวนนะครับเพื่ออาทิตย์หน้านะครับครูก็จะสอบเก็บคะแนนนะครับนักเรียนอยู่ที่บ้านครูก็สอบได้ นะครับเป็นข้อสอบข้อเขียนนะอ่ะเริ่ม นะครับ นะครับหน่วยแรกนะก็คือเรื่องของรูปแบบและแนวคิดในงานทัศนศิลป์ถูกไหมครับเมื่อจบหน่วยนี้นะนักเรียนก็จะต้องอภิปรายเกี่ยวกับทัศนธาตุในด้านของอะไรรูปแบบแล้วก็แนวคิดนะครับในงานทัศนศิลป์ที่เลือกมางานที่3อ่ะที่ครูให้นักเรียนวิเคราะห์รูปภาพนั่นแหละคือเราทำตอบตัวชี้วัดไปแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาดูผังสาระการเรียนรู้ นะ มันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่อย่างครับนักเรียนดูดิมีอยู่กี่อย่าง มันมีอยู่5อย่างเดี๋ยวครูใช้ปากกาไฮไลท์ก่อนจะได้เห็น อย่างแรกนะครับคือการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับอะไร เส้น เดี๋ยวครูขออนุญาตถอดแมสนะ เส้นที่นักเรียนเรียนไปเส้นมีเส้นอะไรบ้าง เส้นตรงถูกต้องเส้นโค้ง เส้นเฉียง เส้นหยักเนี่ยเหล่านี้คือองค์ประกอบที่เกี่ยวกับเส้นมันก็คืออะไร เป็นทัศนธาตุนะครับหนึ่งในทัศนธาตุเหมือนกันต่อไปเป็นการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนัก น้ำหนักในที่นี้หมายความว่าอะไร น้ำหนักของอะไรใครตอบได้ น้ำหนักของสีไม่ใช่น้ำหนักของคนนะครับน้ำหนักของสีนะสีเข้มสีอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอยู่ที่การที่ว่าเราจะใช้สีหรือว่าใช้ดินสอระบายลงไปนะครับองค์ประกอบที่3องค์ประกอบที่เกี่ยวกับสีสีเราแยกออกเป็นกี่โทน2โทนคือสีวรรณะอะไร วรรณะอุ่นกับวรรณะเย็นสีเขียว คือสีวรรณะอะไร สีวรรณะเย็นถูกต้องสีแดง วรรณะอุ่นทีนี้ครูถามสีวรรณะอุ่นเนี่ยมันให้อารมณ์ความรู้สึกอะไร ร้อนอบอุ่นอบอ้าวใช่ไหมตื่นเต้นเร้าใจแล้วสีวรรณะเย็นนะ หนาวถูกเย็นมันต้องหนาวอยู่แล้วเย็นสบายสดชื่นถูกไหม ทีนี้มันมีอยู่สองสีที่มันอยู่ทั้งวรรณะอุ่นแล้วก็วรรณะเย็น สีอะไร เมื่อกี้มีคนตอบ สีเหลืองถูกต้องอีกสีหนึ่ง ไม่ใช่ สีม่วงถูกต้องเก่งมากนะครับสีม่วงกับสีเหลืองสามารถอยู่ได้ทั้งสองวรรณะแต่เวลาเราไปใช้มันจะต้องเขาเรียกว่าอะไรใช้ให้พอเหมาะพอสมควรนะครับต่อไปคือองค์ประกอบที่เกี่ยวกับพื้นผิว อย่างเช่นหญ้าเทียมอันนี้พื้นผิวเป็นยังไง หยาบถูกไหมครับกระเบื้องพื้นผิวเป็นยังไง เรียบอย่างเดียวไหม ผิวมันเป็นยังไงด้วย มันวาวใช่ป่ะมันเรียบแล้วก็มันวาวด้วยพื้นผนังห้องพื้นผิวเป็นยังไง ขรุขระถูกไหมครับนะไม่ใช่ขรุขระเขาเรียกว่าเรียบแบบมันยังสากอยู่นิดหน่อยนะครับอันเนี้ยเวลาเราไป จะวาดภาพเราก็จะต้องวาดออกมาให้มันเห็นถึงพื้นผิวเพราะว่าภาพถ่ายภาพวาดเนี่ย เราไม่สามารถสัมผัสได้ว่ามันจะขรุขระหรือมันอะไรก็ภาพมันก็ต้องเรียบหมดถูกไหมแต่เราจะต้อง สร้างสรรค์มันออกมาให้เห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันขรุขระนะอันนี้มันเรียบนะอันนี้มันวาวนะครับนะต่อไปองค์ประกอบสุดท้ายคือเรื่องของความสมมาตรและอสมมาตรความสมมาตรคืออะไร สองข้างต้อง เท่ากันแล้วอสมมาตรอ่ะ
แต่ว่าทั้งสอง
ก็สมดุลเหมือนกันแต่ว่าสองข้างภาพจะไม่เหมือนกันนะครับถูกต้อง ทีนี้เรามาดูลงรายละเอียดนะครับองค์ประกอบที่เกี่ยวกับรูปทรง รูปทรงเป็น2มิติหรือ3มิติ คิดให้ดีก่อน รูปร่างกับรูปทรง รูปร่างคือ2มิติส่วนรูปทรงจะเป็น3มิติเช่น ไม่มีปากกาด้วย จินตนาการแล้วกันนะศิลปะเช่นรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมเฉยๆเลยอันนี้เราเรียกว่ารูปร่างแต่เมื่อไหร่ก็ตามครูใส่ให้มันเป็นกล่องมันก็จะกลายเป็นรูปอะไร รูปทรงถูกต้องนะครับ อันนี้เรื่องเทคนิคแล้วก็เนื้อที่ว่างอันนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราจะวาดภาพออกมาหนึ่งภาพอะเราต้องกำหนดเรื่องก่อนว่าเราจะวาดรูปอะไรเช่นวาดรูปทิวทัศน์ วาดรูปทุ่งนา วาดรูปท้องฟ้าวาดรูปทะเลอะไรเงี้ยเราก็กำหนดเรื่องมาแล้วก็เราจะใช้เทคนิคอะไรในการวาดเช่น ครูจะวาดทะเล นักเรียนคิดว่าครูควรที่จะใช้สีอะไรที่ว่ามันจะเหมาะสมสุด ประมาณนั้นสีฟ้าหรือสีอะไรเงี้ย นั่นแหละถูกต้องนะครับ เนื้อที่ว่างเนื้อที่ว่างก็คือ เดี๋ยวดูตัวอย่างภาพมีไหม มีอยู่นะครับเนื้อที่ว่างคือตรงนี้ ไอ้พวกเนี้ยคือรูปทรงเห็นไหมครับอันเนี้ยคือรูปทรงอันนี้คือรูปอะไร รูปร่างหรือรูปทรง รูปร่างเพราะว่าเราไม่เห็นความอะไรของมัน เราไม่เห็นความลึกถูกไหมครับเราเห็นแค่มันเป็นรูปอย่างเดียวนะส่วนเนื้อที่ว่างคือตรงไหนตรงที่มันไม่มีรูปเราจะเรียกว่าเนื้อที่ว่างภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรกิตภาส เนี่ยคำเนี้ย อ่านว่าอะไร space นะ space ก็คือพื้นที่ว่างนั่นเอง นะครับอ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน คือการใช้เส้นนะครับแทนความลึกของภาพเห็นปะภาพเนี้ยไม่ได้มีการระบายสีเลยแต่เรามองรู้ไหมว่าภูเขาเนี่ยมันอยู่ไกลออกไป มองรู้ไหมทำไมถึงมองออกว่าภูเขาอ่ะมันไกลออกไป เพราะว่ามันเป็นเส้นเฉียงไปนำสายตาเราไปถูกไหมครับ ถูกต้อง อ่ะอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ข้ามไปได้นะครับ อ่ะ ข้ามอันนี้ข้ามไป แล้วมันก็จะนำมาสู่ งานอันนี้ใครยังไม่ได้ทำงานชิ้นนี้ยกมือ สูงๆใครยังไม่ได้ทำงานชิ้นนี้เดี๋ยวครูจะให้ทำวันนี้นะครับงานชิ้นแรกก็ที่ครูให้ทำอะไร สรุปความรู้ที่เรื่องเมื่อกี้ถูกไหมครับเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูอันนี้เป็นของ ประภัสสรประภัสสร ต่อไปก็จะเป็นใน EP ต่อไปใน EP ที่2ถูกไหมอันนี้คือการทบทวนนะ เนี่ยคือการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้นเห็นไหมครับเส้นมันก็จะมีเส้นหลายอย่างที่เรียนบอกมาเมื่อกี้เส้นตรงเส้นเฉียงเส้นคดเส้นโค้งเส้นหยักอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะนำมาสู่แบบนี้ เนี่ย คือการใช้เส้นเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นที่เป็นเส้นโค้งนะมันก็จะทำให้แสดงออกถึงเขาเรียกว่าอะไร จริงๆภาพเนี่ยเรารู้ไหมว่าภาพที่เราวาดลมพัดไหมหรือว่ามีพายุเข้าไหมเราไม่สามารถรู้ได้ถูกป่ะเพราะว่ามันเป็นภาพแค่ภาพเดียวสิ่งที่จะทำให้เรารู้ก็คือการใช้เส้นการใช้สีการใช้แสงเงาการใช้น้ำหนักอย่างภาพนี้เขาใช้เส้นโค้งถูกไหมครับต้นหญ้าเนี่ยนักเรียนเห็นมันไหมเห็นมันจะเป็นโค้งๆถูกไหมครับแสดงว่าจินตนาการได้ไหมว่าเหตุการณ์ในภาพนี้มันจะต้องมีอะไร ลมพัดพัดแรงไหม แรงมากไหม อาจจะมีลมพัดแต่อาจจะไม่แรงมากเพราะว่าพัดแค่ว่าให้ต้นหญ้ามันอะไร มันเอ็นไปเอ็นมาถูกไหมครับแล้วเนี่ยเวลาวาดภาพเห็นป่ะเขาก็จะโค้งมาทางนี้ทางเดียวแสดงว่าลมมันก็จะต้องพัดมาทางนี้ถูกไหมครับ นะอย่างเช่นภาพนี้ นักเรียนมองเห็นเส้นไหม ไม่เห็นถูกต้องเราไม่สามารถเรามองไม่เห็นเส้นแต่ว่าเขาสื่อออกมาให้ประมาณว่าอะไรอะ น้ำอะมันนิ่งถูกป่ะถ้าสมมติมันเป็นคลื่นมันเป็นอะไรก็แสดงว่ามันจะต้องมีพายุหรือมีลมพัดหรือฝนตกถูกไหมแต่อันเนี้ยน้ำมันนิ่งเราไม่เห็นเส้นก็จริงแต่ว่ามันเกิดอาการที่ว่าเส้นมันนิ่งสงบไงนึกออกป่ะ เพราะว่าน้ำมันไม่ไหวมันไม่มีความเคลื่อนไหวของน้ำนะ อันนี้คือการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับน้ำหนักอย่างที่ครูบอกไปน้ำหนักในที่นี้ไม่ใช่น้ำหนักคนแต่เป็นน้ำหนักของสีนะครับนักเรียนดูภาพนี้ ไม่ได้ใช้สีนะอันนี้คือใช้ดินสออย่างเดียว นะครับมีการใช้สมมติตรงเนี้ยแดดมันส่องมาทางนี้ถูกไหม ฝั่งไหนที่แดดส่องแสดงว่ามันจะเป็นยังไง สว่างส่วนที่ไม่โดนแดดมันจะเป็นยังไง มืดถูกต้องเนี่ยภาพชาวนาเนี่ยนะครับแสงมาจากทางนี้นะเขาก็จะใช้น้ำหนักตรงไหนที่โดนแสงอย่าระบายเข้มระบายอ่อนๆ ถูกไหมครับตรงไหนที่มันไม่โดนแสงมันก็จะเข้มและมันก็จะมีเงา ต่างๆนะครับทำให้เห็นแล้วภาพเหมือนจริงนะโดยการใช้แค่เส้นแล้วก็น้ำหนักแค่นี้เองนะยังไม่ได้ใช้สีโทนร้อนโทนเย็นเลยนะครับเหมือนกับภาพนี้เหมือนกัน นะเนี่ยตรงร่มข้างบนโดนแสงถูกไหมมันก็จะสว่างไอ้ส่วนข้างในในตลาดในร่มมันไม่โดนแสงมันก็จะมืดแต่ภาพนี้เป็นการที่ว่าลดทอนรายละเอียด ภาพนี้คือภาพเหมือนจริง ถูกไหมรูปร่างคนรูปร่างก็เหมือนจริงตามสัดส่วนจริงแต่อันนี้คือลดทอนรายละเอียด แต่เราก็ยังสามารถรู้ได้ว่ามันคือร่มมันคือตลาดมันคือคนแต่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดให้เหมือนเป๊ะ 100% นะครับ อันนี้คือองค์ประกอบที่เกี่ยวกับสี ภาพสองภาพเนี้ย มันคือภาพที่เป็นนามธรรมนามธรรมแปลว่าเราไม่สามารถมองออกเลยว่าคนวาดมันวาดภาพอะไรเนี่ยมองออกไหมว่าเขาวาดภาพอะไร ไม่ออกใครมองออกก็ถือว่าเก่งเก่งกว่าคุยมองไม่ออกเลย นะครับไม่รู้ว่ามันคือภาพอะไรนะคือการแค่ใช้สีอะวาดอะไรก็ได้ตามจินตนาการของคนนะครับวาดออกมาแล้วก็สื่ออันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเป็นการใช้สีโทนร้อนโทนเย็นแบบสลับกันไปมั่วเลยนะครับแต่ว่ามันก็ออกมาเป็นผลงานศิลปะซึ่ง เรามองได้หลากหลายมุมมองหลากหลาย อ่ะลองมองภาพนี้ดิว่า เห็นอะไรในภาพนี้บ้าง รู้แล้วว่าสีแต่ว่า ใช่ป่ะแต่ละคนน่ะมันมองภาพอ่ะมันจะมองไม่ออกอย่างอันนี้อาจจะเป็นคนก็ได้หัว มือเท้าเห็นไหมแล้วแต่คนมองว่าคนจะมองเป็นภาพอะไรนะอันนี้อาจจะเป็นนางเงือกก็ได้ ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดมันอยู่ที่มุมมองและทัศนคติของคน อันนี้คือการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับพื้นผิวเห็นไหมครับ เราไม่ภาพอ่ะ เนี่ยนักเรียนเนี่ยครูลองแตะมันก็คือเรียบถูกป่ะเพราะว่ามันอยู่ในจอทีวีมันคือเรียบแต่ทำไมเราถึงมองออกว่าผิวหนังคนแก่เนี่ยมันแบบมันเหมือนจริงอ่ะมันเหี่ยวย่นอ่ะนึกออกป่ะ เพราะว่าการใช้เส้นการใช้สีไงนึกออกไหมครับทำให้เราสามารถสื่อเขาเรียกว่าอะไรเห็นถึง คนวาดที่เขาสื่อถึงความเหี่ยวย่นบนใบหน้าเนี่ยของคนแก่ได้ นะครับอันนี้เป็นงานศิลปะเหมือนกันไม่ได้วาดไม่ได้ระบายสีเป็นการใช้วัสดุ เหลือทิ้งวัสดุที่เป็นวัสดุธรรมชาติเอามาทำให้มันเป็นเรื่องราวนะครับ วิชาไอเนี้ย โครงงานอาชีพอะ ใครจะทำอันนี้ก็ได้นะ เมื่อวานครูไปประชุมมาใหม่แล้วตอนแรกเขาจะให้เราทำแค่ปลูกพืชปลูกผักใช่ป่ะแต่ผอ.บอกแล้วว่า บ้านเราทำอะไรอย่างเช่นบ้านใบข้าวทำมะพร้าวทำกะทิอะไรเงี้ยเราจะต่อยอดจากอาชีพดั้งเดิมของที่บ้านอะยังไงเช่นเอากะทิไปทำขนมอย่างอื่นไหมลองขายลองนู่นลองนี่อะไรประมาณเนี้ยนะครับอย่างอันเนี้ยถ้าใครสนใจ ก็ลองทำดูนะครับ
เอากระดาษไปอยู่กับสี
เป็นการปะติดอะแต่ว่าเราจะไม่ใช้กระดาษเราใช้วัสดุพวกเศษไม้เศษขยะอะไรเงี้ยลองเอามาสร้างศิลปะดิแล้วพอสร้างเสร็จลองประมูลขายดิจะได้กี่บาทขายเสร็จนักเรียนก็เอาตังค์ไป ดีไหม หรือว่าใครจะแปรรูปสินค้าอย่างบ้ายเบสสมมติบ้ายเบสปลูกกล้วยกล้วยเหลือแล้วขายหวีหนึ่ง10 บาทเอามาทำอย่างอื่นดิแล้วไปขายให้มันแพงขึ้นได้กำไรมากขึ้นถูกไหมเบส อ่ะ ต่อไปในเรื่องของความสมดุล ดูในเรื่องของความสมดุล ภาพนี้ คือการถ่วงดุลโดยใช้น้ำหนักเห็นไหมครับสองภาพสองฝั่งเนี้ยสมดุลไหม สมดุลแต่สมดุลแบบอะไร อะสมมาตรเพราะว่าภาพสองฝั่งมันไม่เหมือนกันแต่เรามองไปแล้วดูว่ามันสมดุลกันอย่างเช่นภาพเนี้ยเห็นป่ะสองฝั่งมันเท่ากันเด้เลยมันแบ่งแล้วมันไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งแต่ว่า มันไม่เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันรูปร่างมันเหมือนกันแต่ข้างในไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้คือเรื่องของ ความสมมาตรที่เกี่ยวกับเกิดจากการรวมตัวนะมันจะเหมือนลายภาพแบบนี้อันนี้คือความสมมาตรเลยนะ ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้ นะครับ แต่ครูไม่ให้เราวาดนะง่ายเกิน อาทิตย์หน้าค่อยวาดสอบเสร็จแล้วค่อยวาด อันนี้ดูหลักในการจัดองค์ประกอบแบบสมมาตรกับอสมมาตร ความสมมาตรไม่ใช่ว่า ซ้ายขวาจะต้องเท่ากันเสมอไปบางทีภาพมันอาจจะเด่นอยู่ตรงกลางอะอย่างเช่นภาพเนี้ยเห็นป่ะมันสมมาตรอยู่ตรงไหนอะความสมมาตรมันอยู่ตรงกลาง เห็นไหมครับเพราะว่านักเรียนลองมองภาพเนี้ยมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหนักไปเอียงไปทางใดทางหนึ่งไหม มันลงตัวเพราะว่าจุดเด่นมันอยู่ตรงกลางนี้ภาพนี้เห็นได้ชัดเลยสองข้างเป็นยังไงกันเลย ซ้ายขวา A B เป็นยังไงเหมือนกันเท่ากันภาพมันก็เหมือนกันเห็นไหมครับ อันนี้เป็นการความสมมาตรระหว่างข้างบนกับข้างล่างส่วนใหญ่ภาพที่เป็นแบบนี้จะเป็นภาพที่ วาดเกี่ยวกับวิวทะเลข้างล่างจะเป็นทะเลแล้วข้างบนก็จะเป็นท้องฟ้ามันก็จะมีความเท่ากันถูกไหม ดูไว้นะเดี๋ยวจะให้เลือกแล้วก็วาดว่าจะวาดแบบไหน คราวนี้เราจะไม่วาดเส้นแบบม.1 แล้วนะเราวาดมาแล้วเราจะวาดแบบอื่นบ้างให้มัน advance มากขึ้น ทีนี้ดูแบบอสมมาตร เห็นป่ะอสมมาตรดูภาพนี้ สองนั่งลองดูภาพนี้พอแบ่งครึ่งแล้วอะหนักไปทางใดทางหนึ่งไหม ไม่หนัก ใช่ไหมครับเพราะว่ามีการใช้สีเห็นไหมภาพไม่เหมือนกันเลยแต่ว่ามองแล้วมันกลมกลืนกันนะอันนี้สีโทนเลย โทนร้อนกับโทนเย็นเนี่ยแตกต่างกันสุดขั้วเลยแต่ทำไมถึงลงตัว ภาพนี้ดีมากเลยภาพนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับมองแล้วมันไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งอะภาพอะ เห็นป่ะมันเท่ากันน้ำหนักมันมองแล้วมันเท่ากันนะแต่แค่รูปร่างมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับฝั่งนี้เหมือนจะหนักไปฝั่งนี้แต่ก็จะมีไอ้ตรงจานตรงเนี้ยมาอยู่ฝั่งนี้คอยทำให้มันเท่ากัน นะ อันนี้ไม่ต้อง ดูอันนี้คือการทำให้ภาพดูเคลื่อนไหว สมมุติ นักเรียนดูภาพนี้ นักเรียนลองดูว่าน้ำอ่ะมันเคลื่อนไหวไหม ดูจากตรงไหน ไอ้วงรอบเป็ดใช่ป่ะเหมือนเป็ดมันกำลังว่ายอยู่และเพราะว่ามันมีอะไรลอยขึ้นน้ำเนี่ยนะครับถ้าเราวาดเป็ดอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีคลื่นน้ำเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ในน้ำถูกป่ะ อย่างเหมือนอันนี้เหมือนกันอันนี้คือ อาการที่ว่าคนยืนนิ่งๆ แต่พอมาแค่เราแค่ใส่ขีดเนี่ย เรารู้เลยว่าเหมือนไอ้นี่กำลังดีใจเต้นอยู่ถูกป่ะเพียงแค่ใส่ขีดแค่นี้เอง เนี่ยนะครับ คือการใช้เส้นที่ว่าทำให้มันเคลื่อนไหว เอาอันนี้คือการจัดองค์ประกอบแบบรูปร่างใครมีนาฬิกากี่โมงแล้ว ไม่มีเลยเหรอ ใครมีนาฬิกาบ้าง ไม่มีไม่เป็นไรช่างมัน ดูภาพนี้ใกล้จะจบแล้วแหละ ภาพนี้คือการจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับรูปร่างเห็นว่าช้างหนึ่งตัวต้นไม้หนึ่งอันเท่ากัน ต้นไม้ อันนี้ มันก็จะไล่ลดขนาดมีใหญ่มีเล็กช้างก็จะต้องเล็กตามลงมาถูกป่ะให้ภาพนั้นดูแล้วสมมาตร นะครับอันนี้คือรูปร่างรูปทรงเลขาคณิต อันนี้คือรูปร่างตามอิสระเราไม่รู้ว่ามันคือภาพอะไรอย่างเช่นอันเนี้ยที่ครูเคยบอกไป นักเรียนจินตนาการได้เลยว่ามันคืออะไร
ต้นไม้
ต้นไม้ก็ได้หรือจินตนาการเป็นอย่างอื่นได้ไหม
ได้
กังหันได้ไหมได้อันนี้คือเสน่ห์ของการใช้เส้นใช้รูปร่างรูปทรงที่ตามอิสระนะครับเราไม่จำเป็นว่าจะต้องวาดต้นไม้ให้มันเหมือนต้นไม้ของจริง ถ้าแบบสมมติเราจะเอาอันเนี้ยแทนต้นไม้ ก็มองออกว่าเป็นต้นไม้อันนี้ไม่รู้คืออะไรอาจจะมองว่าเป็นนกก็ได้อันนี้แค่เป็นโค้งๆนี้อาจจะมองเป็นอะไรก็ได้ น้ำก็ได้ก้อนเมฆก็ได้ถูกไหมครับอยู่ที่เราจินตนาการแล้วก็อธิบายให้คนอื่นเข้าใจ นะอันนี้อาจจะแทนเป็นอะไร ภูเขาก็ได้อันนี้อาจจะเป็นอะไร ทุ่งนาหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้น้ำแล้วก็เป็นสระแล้วก็มีศาลามีอะไรตรงเนี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็งานของอันนี้ก็เป็นคำถามใช่ไหมใครยังไม่ทำก็เดี๋ยวทำ นะเดี๋ยวก็ดูของเพื่อนไป นะครับ สรุปสาระสำคัญ ก็ตามนี้เลยนะการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้นนะครับก็เราก็จะใช้เส้นในลักษณะต่างๆเนี่ยนะทำให้มันเอามารวมกันทำให้เกิดเป็นความสัมพันธ์แสดงถึงความรู้สึกต่างๆนะองค์ประกอบที่เกี่ยวกับน้ำหนักก็ นั่นแหละแสดงให้เกิดความลึกความตื้นของภาพทำให้เกิดแสงเงาในภาพได้ นะครับ การจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับสีก็สื่อถึงอารมณ์นะโทนร้อนโทนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การจัดองค์ประกอบที่เกี่ยวกับพื้นผิว พื้นผิวก็จะมี ขรุขระเรียบเนียนมันวาวด้านอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องวาดสื่อออกมาให้ได้สมมติครูให้นักเรียนวาดแอปเปิลมันผิวมันวาวใช่ไหมเราจะวาดยังไงให้ดูผิวมันวาวก็ต้องใช้แสงใช้สีเข้ามาช่วย นะครับต่อไปก็คือการจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับดุลยภาพหรือความสมดุลความสมดุลก็มีทั้งสมมาตรและก็อสมมาตรสมมาตรก็สองข้างเท่ากันอสมมาตรก็สองข้างดูแล้วกลมกลืนกันแต่ภาพไม่ต้องเหมือนกันก็ได้นะครับจบวันนี้ นะอย่างเช่นนี้เนี่ยคือการใช้เส้นเห็นป่ะ ภาพเรือใบเนี่ย มีแค่เส้นอย่างเดียวเลยแต่เราสามารถจินตนาการได้เลยว่าเป็นยังไงเหตุการณ์ในนี้มันเป็นอะไรอยู่
พายุ
มันพายุเข้าถูกไหม อันนี้ก็เหมือนกันน้ำหนักเห็นว่าแสงอยู่ตรงไหนสว่างตรงไหนไม่โดนแสงมันก็จะมืด ครับเนี่ยมองดูแล้วมันเหมือนเป็นสามมิติ เนี่ยภาพนี้ก็เหมือนกันที่ให้ดูไป อันนี้คือเรื่องของการใช้สี เนี่ยเห็นป่ะ พื้นผิวที่ครูจะให้ทำคือแบบนี้ นะม.3 มันจะเป็นเรื่องของการกัดกระจกม.2 จะเป็นเรื่องอันนี้ม.1 แค่วาดภาพนะพอขึ้นม.2 ก็ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วอย่างเช่นนักเรียนดูนี่กรอบเนี่ยเขาก็ใช้เศษอะไรนักเรียนลองดูดิ
ไม้
อันนี้อาจจะเป็นไอ้นี่ไอ้ต้นเขาเรียกว่าอะไรอะ ทางกล้วยอะ เนี่ยทางกล้วยแล้วก็เอามาตีให้มันเป็นแบนๆแล้วก็มาทำเป็นอันนี้อันนี้ก็ใช้เศษหญ้าเนี่ยเศษหญ้าเศษอะไรอะแล้วก็พวกเศษไม้เอามาทำมันจะมองเห็นถึงความตื้นความลึกของภาพได้ส่วนตรงนี้เราก็ทาสีแค่นิดนึง นะทำได้ไหมถ้าครูให้ทำแบบนี้ ได้หรือไม่ได้แต่ไม่ได้ทำงานเดี่ยวนะเป็นงานกลุ่มดีไหมล่ะ3 คน3 คนพอเนี่ยมอสบอกว่าเบสจับกลุ่มกันแล้ว2 คน
นี่เลย
2 คน3 คนพอตอนแรกจะให้ทำงานคู่อันนี้คือความสมมาตรสองข้างเท่ากันอันนี้กลมกลืนแต่ว่า ไม่เหมือนกัน แล้วก็นำไปสู่งานชิ้นที่3สรุปงานครูมีกี่ชิ้นแล้ว แค่3 ชิ้นนะ ฮะ ไอออฟหลับเหรออันนี้คืองานหน่วยที่1จบแล้วนะหน่วยที่1จบแล้วเนี่ยนะครับ
สีข้าว
อ้าวมาทำพร้อมกันภาพที่1 ภาพที่หนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ความสม
ความสมดุลแบบอะไรด้วยสองข้างเป็นยังไง
สมมาตร
สองข้างมันทำอะไรกันด้วยเท่ากันภาพที่สองการจัดองค์ประกอบโดยใช้อะไร แสดงให้เห็นถึงการใช้เส้นเส้นเป็นยังไงด้วย เส้นโค้งทำให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของภาพถูกไหม ภาพสาม คือ
องค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนัก
น้ำหนักก็คือทำให้เราเห็นถึงภาพนั้นดูมีน้ำหนักดูมีมิติมากขึ้นทำให้เห็นเป็นแสงและเงาถูกต้องนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะก็กลุ่ม B ที่เรียนอยู่ที่บ้านนะครับก็ทบทวนไปพร้อมกับเพื่อนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับวันนี้ก็จะไม่มีงาน นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน วันอะไรเรียนต่อไปวันอะไรที่เจอกับครูวันศุกร์ในวิชาดนตรี นะครับอาจจะให้สอบหรือให้ทำอะไรก็รอติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็เนื้อหาก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะฮะส่วน เหลือเวลาอีกประมาณ20 นาทีนะครับก็ กลุ่ม B ก็เคลียร์งานเก่าส่งนะครับกลุ่ม A ก็เคลียร์งานส่งนะโอเคครับแค่นี้